สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ผมไปได้เหยื่อ ทีเด็ดเหยื่อเก่งของผมเลยครับพี่น้อง เป็นเหยื่อลูกฮวกครับผม ผมก็เลยจะพาพี่น้องเข้าหมายครับ เป็นหมายเก่าที่ผมเคยกล่าวไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ว่าถ้าผมมีเหยื่อลูกฮวก ผมจะมาใส่อีกฝั่งหนึ่งให้พี่น้องได้ชมนะครับ พี่น้อง FC เก่าๆคงจะจำคำนี้ได้นะครับผม วันนี้ ก็ มีโอกาสได้มาแล้วครับผม เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นความหมาน ว่าวันนี้เราจะมีแต้มมีตัว มีเมนูให้พี่น้องได้ชมหรือเปล่านะครับ วันนี้ไปเลยครับผมลุยครับ นี่แหละครับพี่น้องเหยื่อลูกฮวก แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเห็น ทางคนเลี้ยงเขาบอกว่ามันเป็นลูกนะครับเนี่ยมันจะตายหมดมันจะลอยขึ้นตายลักษณะแบบนี้นะครับตัวไหนตายเราก็คัดออกครับ เบ็ดก็ยังเป็นเบ็ดคู่ใจนะครับชุดใส่ในห้วยเม็ด70ขอเบอร์16นี่ก็เป็นบรรยากาศ ยามเย็นๆใกล้จะค่ำแล้วครับพี่น้อง ครับวิธีการเกี่ยวเหยื่อลูกฮวกนะครับ สำหรับ FC ที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ บางคนยังไม่ทราบวิธีเกี่ยวยังไงนะครับ ให้เรา จับลูกฮวกขึ้นมานะครับให้อยู่ในร่องมือเรา แล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งมือกดหัวไว้ ใช้ขอเบ็ดเกี่ยวที่โคนหางครับ ลักษณะแบบนี้ครับ ลูกฮวกจะดิ้นอยู่ในน้ำตลอดนะครับเวลาที่เขาขึ้นมาหายใจนั่นแหละครับ จะเป็นจุดสังเกต ในการเรียกปลา ล่าเหยื่อนะครับขึ้นมาฮุบ ไปครับพี่น้อง ขั้นแรกครับผม ครับ ตอนนี้ก็หยุดใส่แล้วครับผม ก็มาไกลพอสมควรครับ เบ็ดก็เหลือ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปเสริมช่วงที่เราลงที่แรกดูครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปรุ่นดู วันนี้จะมีเมนูให้พี่น้องได้ชมหรือเปล่าครับ นี่ก็มืดพอดีเลยครับ ก็ถือว่าวันนี้ใส่เบ็ดเร็ว เรามาเร็วครับ วันนี้ไม่ได้ทำงานครับผม ทุกทีพี่น้องจะเห็นบรรยากาศแบบมืดๆเลย วันนี้ก็พอได้เห็นช่วงกลางวันนิดนึงครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับผม เต็มแรกครับพี่น้อง ได้ผสมแล้วครับผม กดขันยุบยุบเลย เอ้ย ปลาเนื้ออ่อนครับ อาจจะมีเมนูแล้วครับผม ตัวที่สองครับพี่น้อง โอ้ย ปัญหาใหญ่เลยวันนี้ อย่าลูกฮวกไม่ดิ้นเลยครับผม อย่าลุดนะ ปลาลำพองน้อยครับ แต่ว่าก็ต้องเอาก่อนแหละ เราไม่มีกับเขาครับผม นี่ แต้มสองครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ปลาสองตัวที่เราได้มาเมื่อกี้ เดี๋ยวจะมาต้มสู่พี่น้องกินครับ ปัญหาก็คือ ลงเม็ดปอแปะปอแปะอยู่นี่ ถ้าตกมาแรงเราก็คงจะกลับบ้านครับพี่น้อง เพราะว่าเต็นท์เรากันฝนไม่ได้ครับ ไม่มีทางได้นอนแน่ๆเอาครับพี่น้องเดี๋ยวทำเมนู สู่พี่น้องกินก่อนแล้วก็ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งครับผม หลังจากที่เราใส่พริกแกงใส่เกลือนะครับ น้ำเดือด เราก็ปลาลงเลยครับผม ช่วงนี้เราหลีกเลี่ยงการคนนะครับ เพื่อป้องกันมันคาวครับผม ตามด้วยผงนัวครับ เนื้อปลาสุกได้ที่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราใส่ใบพักที่เราซอยไว้กันเลยครับ หอมๆเลยครับพี่น้อง มาแบบนี้มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ ถึงปลาไม่กินเราก็มีความสุขครับ สุขที่เราได้มาได้ทำในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบนะครับ ได้ไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผม เข้าท่าอยู่พี่น้อง อย่างนี้เลยครับผม งานเข้าแล้วครับพี่น้อง มาแล้วแรงด้วย โอ้ย ได้กินข้าวในเต็นท์แล้วครับเนี่ย มาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง กินข้าวกับลูกกับหลานเนี่ย ลูกหลานมาหาใส่เบ็ดก็ขอให้มันมานวันนี้ มาพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับผม กลางสายฝนเลยครับ โอ้ ได้บรรยากาศเกินพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนครับ เนื้อขาวๆเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับพี่น้อง เตรียมตัวเก็บกลับแล้วครับผม ดูสภาพครับ นอนไม่ได้ดอก เปียกหมดแล้วครับ โอ้ย สะบุกสะบูดอีกแล้วครับผม คลิปนี้ ก็เป็นเหตุสุดวิสัยเนาะพี่น้อง เฮ้ย ก็อยากจะมานอนเอาบรรยากาศให้พี่น้องได้ชม จนจบคลิปแล้วครับ อันนี้ก็ต้องได้หนีกลับบ้านอีกแล้ว นะครับ ขออนุญาตเก็บของครับผม เปียกหมดแล้วครับ พี่น้อง ผมไม่ได้แกล้งพูดนะครับ เปียกหมดเลยครับ จะนอนยังไงถ้านอน นอนก็นอนไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตอนเช้าอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กลับบ้านเลยแล้วกันครับผม ต้องขอโทษขออภัยจริงๆครับ สุดวิสัยครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลาพาพี่น้องไปลุ้นเบ็ดแล้วครับผม รอบกู้ครับ จะมีแต้มมีตัวหรือเปล่า แค่ได้กับเข่าก็ถือว่าโอเคแล้วครับวันนี้ ไปครับผม ไปลุ้นเบ็ดด้วยกันครับ ฝนก็ยังปล่อยอยู่เลยครับพี่น้อง เฮ้ย ไม่บรรยากาศที่เงียบๆแท้เนาะวันนี้ หากินยากแทะช่วงนี้ ฝนก็ไม่ตกครับ น้ำก็ไม่ขึ้นนาสักที ถ้าน้ำมีมันจะใส่ง่ายขึ้นครับ ปลามันจะแตกจากห้วยขึ้นมาเนี่ยอยู่บนนานี่ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นไปกันครับผม คันแรกมาก็โดนเลยครับพี่น้อง นี่กดคันอยู่นู่น โอ้ เป็นปลาเนื้ออ่อนครับผม เอาเดี๋ยวผมเอาก่อนครับพี่น้อง เบา นี่ ครับพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนใส่สวยเลยครับ ใส่กระชังหมานคือเก่าครับผม แต้มแรกครับ แต้มแรกคันแรก รอยมันเกี่ยวสายครับผม ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ โอ้โห พี่น้อง เอาเร็ว โอ้ยลักษณะแบบนี้ไม่มีอะไรดอกนี่ เหลือแต่หัวครับ อู้ปลาลำโพงอย่างใหญ่ มันกัดไม่โดนขอเบ็ดขอเบ็ดอยู่กับปาก ชะโดครับ ต้องเป็นชะโดใหญ่คันเลยพี่น้องขนาดนี้ กัดหายไปเลยทั้ง เกือบตัวนะครับ โอ้ย เฮ้ย คือเป็นแบบนี้เนาะ เอาไปพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม พี่น้องกดขันยบยวบครับ นู่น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  เอาเขย่าขันใหญ่เลย ปลาอะไรเนาะ โอ้ ปลากดพี่น้องปลากดปลากด โอ้โหโอ้โห มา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  ปลากดใส่สวยๆเลยครับ ใส่เต็มกำเปียะเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดครับผม เรียบร้อยครับ นู่นๆพี่น้อง มีเขย่าคันอีกแล้วครับผม ปลาเลยครับ โอ้ ปลากดอีกแล้วครับ ปลากดใส่กำลังดื้อกำลังซนครับผม เฮ้ย บนฝั่งดีกว่าเอ้ยปลอดภัย เรียบร้อยครับ เป็นปลากดครับผม เอายากครับมันชัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปลากดใส่สวยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขึ้นก่อนครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับ ใส่กระชังหมานอาจารย์ก่อน เอามาทีไรก็พอได้ใส่ปลาอยู่ครับ เพราะว่าแกบอกว่าแกลงคาถามาให้เรียบร้อยแล้วครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ตอนนี้ก็กู้เบสเซ็ตแล้วครับพี่น้อง ผลงานก็ไม่เป็นไปตามเป้าเลยครับ ก็ได้ปลาอยู่พอแต่รู้เวลาครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันอยู่กับรถครับผม แต่ก็พอได้แกงใส่หน่อไม้ส้มอยู่ครับ ไปครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง ถ้ามาหนาแรงดูไม่จืดเลยแล้วครับผม หนานี่ยังว่าพี่น้องเขาหว่านเขาหว่านน้ำยังมีความเขียวมีความสดชื่นให้พี่น้องได้ชมบ้างครับ ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วครับพี่น้อง เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวมาชมผลงานกันครับผม นี่แหละครับพี่น้องผลงาน แมวไม่ได้กินก้างย้อนหรอกครับ นี่ก็คงจะไปแกงใส่หน่อไม้ดองหลายๆนู่นแหละครับ ถึงจะพอกันกิน เฮ้ย ก็ไม่มีอะไรจะแก้ตัวครับพี่น้อง ได้ส่ำนี้ก็ให้ชมส่ำนี้ครับผม แต่ว่าเหยื่อก็เหลืออยู่ครับ เดี๋ยวจะได้ไปแก้ตัวให้พี่น้องได้ชมอีกคลิปหนึ่งครับ แต่ว่าคลิปหน้าเราอาจจะไปหมายที่แบบง่ายๆกว่านี้สักนิดนึงครับผม หมายนี่โหดเกินครับ มันรกครับสำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ